ถ้าคุณอยากได้ผลลัพธ์ไวบนโลกออนไลน์ แต่วันนี้มัวแต่มานั่งกลัว แล้วเมื่อไหร่จะประสบความสำเร็จ โค้ชบอกเลยนะคะว่าความกลัวเนี่ยคือหายนะที่ทำให้คนประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์ช้า และไปถึงเป้าหมายไม่ได้สักที คุณจะสลัดความกลัวให้คุณลืมหรือเลิกนึกถึงความจริงตรงหน้าไว้ก่อน หลายคนเนี่ยทำไม่ได้สักทีทำแล้วก็วนเรียนซ้ำเรียนซ้ำทำซ้ำทำซาก แล้วก็ยังไม่ได้ผลลัพธ์ตามเป้าเพราะเวลาที่หยุดทำและมามองเห็นความจริงตรงหน้าไม่ว่าจะเป็นเงินในบัญชี หรือของกองเต็มบ้านที่คุณยังขายไม่ได้ หรือสร้างตัวตนให้ความรู้ขายคอร์สออนไลน์ไปแล้ว คุณก็ยังขายไม่ได้สักที นั่นเป็นเพราะคุณเอาตัวเองไปเกาะอยู่กับความจริงตรงหน้า ไปเกาะอยู่กับสถานการณ์ที่คุณกำลังเจอ และคุณก็เริ่มกังวล และคุณก็เริ่มกลัวว่าเฮ้ยสิ่งที่คุณทำอ่ะคุณมาถูกทางไหม ทางแก้ให้คุณสลัดความจริงตรงหน้าไปก่อน และตาของคุณต้องมองไปที่เป้าหมายที่คุณต้องการ ยกตัวอย่างเลย ตอนเริ่มต้น ถามว่าโค้ชโอกลัวไหม สิ่งที่โค้ชโอกลัวคือกลัวทำออกมาแล้วไม่ได้สำเร็จ หรือไม่ได้เป็นคนที่เราอยากเป็นที่โค้ชโอเข้ามาบนโลกออนไลน์อ่ะพอโค้ชโออยากเป็นนายเหนืองานโค้ชโออยากตื่นนอนตอนไหนก็ได้อยากเข้านอนตอนไหนก็ได้อยากมีอิสระในการทำงานเพราะเราอ่ะผ่านงานประจำมาเราก็ตั้งเป้าเลยว่าเราจะเป็นใครสักคนเราเลยอยากเป็นคนหนึ่งที่ออกมาให้ความรู้ของเราอ่ะไปแก้ปัญหาให้กับผู้คนและโค้ชก็เล็งไปที่ตรงนี้ตอนแรกๆคือมีคนดูไหมไลฟ์สดมีคนเข้าถึงเพจมีคนกดไลค์เพจไหมเราก็มีความกลัวและกังวลใจอยู่แต่พอเราตัดตรงนี้ทิ้งและเรากลับมาโฟกัสในสิ่งที่เราลงมือทำและตาของเราอะมองไปเห็นคนที่เราอยากเป็นสิ่งตรงเนี้ยมันเลยสลายไปเลยในทันทีแต่หากวันนี้คุณกำลังกลัวคุณก้าวเข้ามาทำออนไลน์ไม่ว่าจะขายออนไลน์หรือสร้างตัวตนคุณกลัวว่าคุณลงทุนใจลงทุนเงินตัดสินใจที่อยากจะทำมาแล้วและมันไม่ได้กำไรสักทีลองเอาเคล็ดลับนี้ไปทำนะคะสลัดความจริงตรงหน้าซะแล้วตาโฟกัสไปที่คนที่คุณอยากเป็นและเดี๋ยวคุณจะได้รับผลลัพธ์ไวที่สุด และถ้าวันนี้นะคะคุณไม่อยากคิดเองอีกแล้วแล้วคุณก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่คุณทำมาคุณมาถูกทางหรือเปล่าและคุณนะอยากจะได้ทางลัดนะคะอยากจะได้เทคนิคที่มันถูกต้องแบบจับมือทำนะคะโค้ชโอเปิดรับ Super VIP Group Coaching ค่ะรับพิเศษนะคะรอบละ6คนเท่านั้นนะคะจากราคาปกติเนี่ย 25,900 บาทแต่ถ้าคุณเห็นคลิปนี้คุณคือคนที่โชคดีค่ะเพียงคุณแชร์คลิปนี้ออกไปแล้วก็แคปหน้าจอ inbox มาบอกทีมงานหรือ LINE @coach.o ก็ได้นะคะคุณรับราคาพิเศษไปเลยที่ 49,900 บาทค่ะ และถ้าคุณอยากเห็น The best version ของตัวคุณเองนะคะ เรามาเจอกันค่ะ แล้วเจอโค้ชโอใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ